เฮ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวัสดีครับโอ้โหน่ารักจังอ่ะ
โอ้ปากหวานมาก
เอ้ย <laughs> ใช่เหรอ
อ้าว <laughs>
รู้ได้ไงโอ้รู้ได้ไงว่าหวานต้องมาชิมหรือเปล่าเอ้ย <laughs> หยอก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 อันนี้อันนี้อายุเท่าไหร่อ่ะทำไมน่ารักจัง
ให้ทายค่ะ
โอ้โหให้ทายเหรอ ขอทายเป็นระยะดีกว่า
ไม่ค่ะ
เอ่อยังไม่เกินสิบห้า
เกินแล้ว
เฮ้ยเกินแล้วนะเด็กมาก โอเคเกินแล้ว สิบเจ็ด
อืม เกินแล้ว
เกินสิบเกินสิบเจ็ดเหรอ เชี่ย
อืม
โอ้คุยกันยาวอย่างนี้คุยกันยาวเลย <laughs> โอเคโอเค สิบเก้า
จะถึงสิบเก้าใช่ใช่
อ่าสิบแปดสิบเก้าประมาณนั้นถูกไหมโอ้โห
ถูก
ว้าวเฮ้ยหน้าเราเด็กมากเลยเหมือนคนที่แบบสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเฮ้ยอันนี้พูดจริงๆพูดจริงๆคือเว็บแรกคือทายไปนึกว่าต่ำกว่าสิบห้าแน่ๆเออ
อ่า
มหาลัยใช่ปะ
ที่หนึ่งใช่
อ่าเฮ้ยอันนี้ปีสอง
อ๋อปีสอง
อ่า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 น้องน้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไร
อืม ชื่อแจนค่ะ
แจน
อืม
อ่าพี่ชื่อเวฟ
เวฟอ่า
อ่าน้องแจน
อืม
น้องแจนอยู่หอเหรอ
อยู่บ้านค่ะ
อ๋ออยู่บ้านบ้านบ้านอยู่กรุงเทพเหรอ
อยู่เชียงใหม่เป็นคนเชียงใหม่
อยู่ โอ้โหเจอคนพื้นที่อีกแล้ว
อืม
เจอคนพื้นที่อีกแล้วคือทำไมคนเชียงใหม่มีแต่ น่ารักน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะ ฮะ โอ้โห คือเชียงใหม่นี่เรียนมไหนอะมชเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ามช
มาชอบ
แหม
อ่า
มีแต่คนเรียนมชเนาะ แล้วคนเรียนมชก็
อืม
น่ารักทุกคนเลยอะ <laughs> น้องแจงอืม
อืม
อืมแสดงว่าบ้านอยู่ใกล้มอถูกไหม
ไม่ค่อย
อ๋อไม่ค่อยแต่ก็ไม่ได้อยู่หอเหรอ
หนูแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์ไม่คล่องก็แบบรอคล่องก่อนแล้วค่อยย้ายอยู่หอ เข้าใจไหมแบบว่า
แล้วตอน อ่ะแล้วตอนนี้เราไปยังไงนะ
แม่ไปส่ง
อ๋อแม่ไปส่งอยู่อ๋อ
ใช
อ๋อ
่
อยากได้คนขับรถส่วนตัวไหมล่ะเออ
อืม
เชียงใหม่ก็แค่ปากซอย
พี่ไม่ได้อยู่เชียงใหม่เหรอ
<laughs> พี่ไม่ได้อยู่เชียงใหม่ครับพี่อยู่ปทุมพี่เรียนมรังสิต อ่า
อ๋อ
ทำไมเราไม่ทักชุดพี่เลยอ่ะ
อ๋อจริงด้วย
ใช่ไหมเราไม่ทักชุดพี่เลย
เอ้ย คือจะไปไหน ทำไม
น่ารักไหม
จะทำไม อืม
อืม
อันนี้คือจะไปไหน
<laughs> อะไรนะ
จะไปไหนเหรอ
จะไปไหนหรอไม่ได้ไปไหนคือพี่มาทำให้คนในนี้มีเสียงหัวเราะเช่น
คน
น้องแจง อ่าใช่ไหมมันน่ารักไหมน่ารักไหม
อ๋อใช่หนู เฮ้ยน่ารัก
น่ารักใช่ไหมเออ
อืม
<laughs> ใครๆเห็นใครๆก็ชอบ <laughs> น้องแจง
ค่ะ
น้องแจงเล่นนานหรือยังเนี่ย
หมายถึงเล่นนี้เหรอคะ
ใช่ใช่วันเนี้ยวันเนี้ย
หนูเพิ่งเข้าตะเกียก่อนที่จะออกไปข้างนอก
อ๋อจะ
ใช่
จะออกไปข้างนอกหรอหรือว่ายังไงนะ
ใช่เดี๋ยวรอเพื่อนโทรมาแล้วก็จะออกไปข้างนอก
อ๋อก็เลยมาเจอพี่แวบนึง
อ่าใช่เจอพี่
โอ้โหถือว่า ถือว่าเป็นบุญนะเนี่ยบุญของพี่นี่แหละ
<laughs> ทำไม ขำขนาดนั้นนะ
เออน้องแจงโอ้โหน้องแจงน่ารักอ่ะ น้องแจง
อืม
เขาว่าเขาบอกว่าเออสาวเชียงใหม่
ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นก็เลยส่วนมากจะโสด
อืมใช่
น้องแจงโสดไหมครับ
นี่โสด
อ้า สเปคนี่สเปคนี่ชอบหนุ่มแว่นไหมสเปคชอบหนุ่มแว่นไหม
อะไรอะ อืมชอบเลย
ไม่ชอบเลยก็ถอดเลยครับเราอะไรอะ
ไม่ไม่ไม่ถือว่าชอบเลยชอบเลย
อ๋อชอบเลยใช่ไหม
อืม
ชอบเลยต้องหามาใส่เพิ่มแล้วแหละ เออ
ทำไม
อีกอีกนานไหมกว่าเพื่อนจะมาเดี๋ยวพี่จะอยู่คุยเป็นเพื่อนก่อนหรือว่าจะไปคุยกับคนอื่นไหมหรือว่ายังไง
พี่ขับแบบ ไม่ขนมปัดเรื่อยๆเล่นเพราะว่าไม่มีอะไรทำ
อ๋อ อ๋อรอเพื่อนแล้วอีกอีกนานไหมกว่าเพื่อนจะมา
ใช่ อีกนานอยู่เลยยังไม่รู้เลยมาตอนไหน
อ๋อ อ๋ออ๋อก็ได้พี่ก็ว่างคุยอยู่แหละ <laughs> เราเรา อืมขอไอจีได้ไหมอ่ะ
อืม
<laughs> คืออยากอยากติดตามไงน่ารักเห็นน่ารัก
ทำไม อ๋อ อืม
เออ
ได
เนี่ย
้
พิมพ์
ไอจีนี่ใช่ไหม
<coughs> อ่าจะฟ้องพี่มาไหมฟ้องพี่มาไหม
ได้พี่อันนี้เหรอ อ๋อ
ฟ้องพี่มาหรือจะพิมพ์มา
หนูพิมพ์ไอจีไปก็ได้
โอเค โอเค private หรือ public อ่ะ
หนูเปิดไว้
อ่าโอเคโอเคโอเค
ใช่
โอเค
แล้วก็หนา
ครับครับได้เลยพี่ไม่รีบพี่ให้ทั้งคืนเลยวันเนี้ยทั้งคืนคืนนี้พี่ให้หนูทั้งคืนเลยน้องแจง
นี้ค่ะ อืม พี่ไม่ไปไหนแล้วเหรอ
พี่ไม่ไปไหนพี่แบบ เจอน้องแจงวันนี้พี่ก็พอละ ชีวิตพี่พร้อมพร้อมนอนแล้ววันเนี้ย
พร้อมนอนนอนชุดนี้เลยไหม
เอ้ยนอนชุดนี้ก็ได้
นอนเลยชุดนี้นะ
เอ้ ย <coughs> นอนคนเดียวมันเหงาอะดิ
นอนกับตุ๊กตา
<laughs> โอเค โอเคเลยนอนกับตุ๊กตา
ใช่นอนกับตุ๊กตาเลย
เฮ้ยพี่ส่องแป๊บหนึ่งนะ
จ้องหนูเหรอ
ใช่ส่องหนูไงส่องใครอ่ะ โอ้
อาจจะแบบส่องมาหลายๆคนแล้วแน่เลย
ถูกไหม โอ้โห
อืม
เราเป็นดาวปะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หนูเป็นคนปกติ
อ๋อ อ๋อวิเราสวยจังน่ารักมากเลยอ่ะ
อ
จริงๆ
ื
เฮ้ย
ม
ชุดนี้นี่แบบ ชุดนี้นี่เราต้องมีแบบ
อ่ะ
ไอ้นี่กันปะแบบทำคอนเทนต์ด้วยกันปะ
อ๋อชุดเหมือนกันอ่า
เออ น่ารักเลยอ่ะ
อืม
เออ น้องแจง
ใช่ไหม อืม ทำไมพี่ขำเก่งจัง
อะไรนะ
ทำไมพี่ขำเก่งจัง
พี่กำลังพยายามฝึกเอ่อ entertain คนอยู่ อ่าพอพอพอไหวไหมพอไหวไหม
อืม ไหวได้
เออคือจะซ้อมไปเป็นพวกยูทูบเบอร์อะไรพวกเนี้ยคิดว่า
อ่า
คิดว่ารอดไหม
ลุง
ลุงลุงลุงลิง
ไม่ลุงแบบดาวเด่น
เอ้ย ขอบคุณครับน้องแจงน้องแจง
แน่นอนแน่นอนหนูว่าได้เลยทรงนี้
เฮ้ย สุด สุดยอดวะสุดยอดวะ
ใช
สุดยอดเลย
่
เออ
ใช่
<coughs> น้องแจง
อืม
น้องแจงขึ้นปี
พี่
อ่าฮะอ่าฮะว่าไงครับว่าไง
ไม่พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อเวฟพี่ยังไม่ได้บอกใช่ไหม
อ๋อพี่เวฟ หนูลืมแล้ว
อ๋อโอเคพี่ชื่อเวฟจำไว้ว่าเวฟร้อยสิบเวฟร้อยยี่สิบห้า
ได้เราจะจำ
ได้เลยหรือเวฟขึ้นก็ได้
อ่าโอเค
แต่ถ้าเรียกชื่อไม่ถนัดก็เรียกที่รักก็ได้นะคะ <laughs> โอ้ว้าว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  เอออันนี้คือหันหลังไปนี่คือโกแม่มาเคาะเหรอหรืออะไร
กลัว
หรือ
กลัวแม่มาตาม
หรือพี่เสียงดัง
ไม่นางไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูรอแม่เพราะว่าต้องไปรับน้องด้วย
อ๋อรอแม่มาแล้วแล้วไปรับน้องแล้วก็ไปกับเพื่อนอีกทีเหรอหรือว่ายังไงนะ
ใช่ไปรับน้องแล้วก็ไปกับเพื่อน
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืม ใช่
น้องแจง
ค่ะ
เพิ่งขึ้นปีหนึ่งเนี่ยน้องแจงไม่มีใครมาจีบบ้างเหรอ
อืม ฮะ
มันต้องมีบ้างแหละมันต้องมีบ้างแหละ
อืมทุกคนมีอยู่แล้ว
ก็นิด นิดหน่อยใช่ไหมนิดหน่อยนิดหน่อยอื
อืมนิดหน่อยนิดหน่อย
มอืมอืมอืม สเปคหนุ่มแว่นนะครับสเปคหนุ่มแว่นโอเค
นิดหน่อย
มีมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมชอบผู้ชาย
<chuckles>
มีตังค์หรือว่าแบบมีหุ่นกล้ามอะไรอย่างงี้ไหม
ชอบ ชอบแบบอันนี้เลยผู้ชายแบบผอมๆแห้ง
ผอมๆแห้งๆเหรอ กูเลยเนี่ยว่ะทุกคนนี้
ๆ <chuckles>
ว้าวผมผอมแห้งๆฟังแล้วเป็น
อืม
พลังบวกเชิงลบยังไงไม่รู้
<chuckles>
เออ
อ๋อ
ฮะ
ไม่
อืม
นี่รอเพื่อน
อ่า
ใช่
น้องแจง
ค่ะ
พี่มีอะไรจะบอก
บอกว่า
จริงๆพี่อัดคลิปอยู่
ยิ้มอะไร
อัดคลิปเนี่ยอยู่ทำคอนเทนต์
นั้นหน้าหนูอะ <chuckles> อะไรนะ
ใช่ <laughs>
อะไรนะ
พี่เอาไปลง YouTube ได้ไหม
หน้าหนูเหรอ
ใช่ <laughs> หน้าหนูสิหน้าพี่คนเดียวเหรอคือแบบแบ่งไว้ครึ่งเดียวอย่างเงี้ยหน้าพี่คนเดียว
<chuckles> อ๋อ อืม
ได้ <laughs> อื้ออื้อนี่คือ
<chuckles> อืม
ได้ไหม
ไม่ไม่อืม
อ่าได้ได้นะ อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักมากเลยน่ารักมากเลย ไอจีก็เปิดวาร์ปได้ใช่ไหม
ได้ได
วิน่ารักมากโหใจดีเรื่องน่ารักอีกอะ
้ อืม
สวยเลยจริงๆเดี๋ยวพี่ สแปมเลยทุกรูป
ชาแฟมหนูเหรอ
ใช่สแปมรูปหนูทุกรูปเลยไม่ใช่ไม่ใช่ spam account spam กดใจ
อ่า
อ่าโอ้ย <clears throat> เราเพิ่งขึ้นปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เรียนวิทย์คณิตมา
อื ม
คณะอะไร
หนูอยู่อีคอน
econ econ นี่คืออะไรนะ
คือเศรษฐศาสตร์
อ๋อเศรษฐศาสตร์สาขาล่ะสาขาที่เรียน
ค่ะ สาขาเศรษฐศาสตร์เลย
อ๋อสาขาเศรษฐศาสตร์เลย อันไออันนี้คือเรียนจบไปแล้วมันทำอะไรได้นะอันอันนี้คือไม่รู้จริงๆ
ใช่ นั่นสิ
เศรษฐศาสตร์
หนูก็ไม่รู้
แล้วทำไมเรามาลงอันนี้อ่ะ
คือตอนแรกความจริงหนูอยากเข้าแบบ mass comm นิเทศ ใช่แต่หนูแบบไม่ติดอันแรกหนูติดอันที่สองหนูก็เลยต้องเรียนเศรษฐศาสตร์
อ่า อ๋ออันแรกเราลงนิเทศไว้ โอ้โหเสียดายอ่ะเสียดายแทนเลยอ่ะ
อืม หนูก็เสียดายมาก
โหทรงนี้คือแบบ ได้เลยนะ
อืม
ทรงนี้คือได้เลยอ่ะ
แต่ไม่ติดนะ
อืมเสียใจว่าเขาเอาเกณฑ์อะไรคัดเนี่ย
เนาะหนูแบบเริ่มใหม่ได้ไหม
<laughs> เฮ้ยก็ได้อยู่ปีหนึ่ง drop ไปปีหนึ่ง
อุ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรละอันนี้ก็อาจจะดี
ม ม มชใช่ไหมมช
ใช่
อืม
อืมคือหนูแบบยังไม่ได้พอกผิวเลย
พอกผิว ให้มัน
ก็คือพอกหน้าใช่ให้มันแบบเท่ากันแบบไม่ต้องเหลืองอ่ะ
อ่า
เพราะแบบเดี๋ยวรอเพื่อนโทรมาก่อนไง
เอาหมายถึงแต่งจะไปข้างนอก
ใช่กำลังจะไปข้างนอก
เราจะไปไหนไปตี้เหรอ
อุ้ยไปแบบกินข้าวหรือเปล่า
<laughs> เอาเอาแล้วพี่จะรู้เหรอ
อาจจะไปไม่รู้ดูก่อนไงแบบแล้วแต่เพื่อนกัน
อ๋อไปสองคนเหรอหรือว่า
ไม่เป็นกลุ่มเลย
อ๋อเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มผู้หญิงมีผู้ชายปนด้วยเหรอหรือว่า
ผู้หญิงผู้หญิงหมดเลย
อ๋อผู้หญิงหมดเลยเพื่อนมหาลัย
ใช่แบบเดี๋ยวรอก่อนสักสี่ทุ่มอย่างเงี้ยค่อยออก
อ่าไป สี่ทุ่ม น้องแจงน้องแจงคงต้องคิดเรื่องมาคุยกับพี่อีกชั่วโมงครึ่งแล้วแหละ
<laughs> เพื่อนหนูบอกไงว่าแบบไม่ต้องรีบออกก็ได้
ไอ้คำว่าไม่ต้องรีบออกเนี่ย รู้เลยว่าดึกแน่
ไม่รู้สิ
ๆยิ่งเป็นเพื่อนกันด้วยดึกเลยแหละ จริงๆเอ้าแล้วแม่ไม่มารับไม่มารับก่อนเหรอหรือว่ายังไงนะ
หนู น่าจะให้พี่มารับมั้งไม่ไม่แน่ใจต้องดูก่อนใช่
อ่า อ๋อนี่พี่คุยกับหนูมาเกือบประมาณสิบนาทีเนี่ย พี่ไดยินหนูเอ่ยชื่อคนในครอบครัวมาแล้วเกือบครบแล้ว <laughs> แม่น้องพี่เพื่อนกลุ่มเพื่อน
เยอะเยอะมาก
ใช่
อืม
ทำไมมีบุคคลที่สามโผล่มาเยอะมากขนาดนี้นะ
เยอะจริง
<clears throat>
พี่ปัดมานานหรือยัง
เอาจริงๆบ้างอันนี้คือไม่ได้ตอแหลเลยนะ
อืม
พี่เพิ่งเล่นเหมือนกัน
จริงเหรอ
เจอน้องแจงเนี่ย ไม่ถึงสิบคนไม่ถึงคนที่ไม่เกินคนที่สิบอ่ะ เออแล้วก็แบบ ได้เลยจริงได้คุย สุดยอด
อืม
<laughs> เดี๋ยวพี่รอเป็นเพื่อนเลยยาวๆมีอะไร
อืม
อยากคุยกับพี่ไหมต้องแบบว่า หาเรื่องคุยหน่อยนะ
ไม่รู้อะนึกไม่ออกเลย
<laughs> ถามพี่มีได้ถามพี่ไหม
อืมพี่ชอบกินอะไร
<laughs>
ทำไมอะ
เออเป็นคำถามที่โอเค
อืมโอเคไหม
<laughs> พี่ชอบกิน โอเค
อะไรอะ ขำทำไม
<laughs>
ขำทำไมอะ
เออคิดดีไม่ได้เลย
ฮะ
<coughs> ไม่เล่นดีกว่าเออตอนแรกจะเล่น
อืม
ไอ้เหี้ย จะบอกว่าพี่ชอบกินหนู อ่าก็เขินเขินเขิน
อ๋อ หนู
อ่าอ่าอ่านี่พี่เป็นคนกินง่ายๆพี่เป็นคนกินง่ายๆ
<laughs> อ๋อจริง
ใช่ไข่ดาวไม่สุกขอบต้องไม่ไหม้ต้องเป็นไข่ไก่เท่านั้นไม่เอาไข่เป็ดอ่าไม่
อื ม
ไม่ไม่เอาน้ำมันเยอะ อ่า
อืม
ใช่ใช่กะเพราก็ไม่ใส่พริกต้องไม่ผัดน้ำมันต้องเป็นหมูสับเท่านั้นด้วยอ่า
อ่า
กินง่ายๆกินง่ายๆถั่วฝักยาวด้วยต้องมีถั่วฝักยาวเท่านั้นอืม
ง่ายเนาะ
ง่ายๆง่ายๆผัดกะเพราใส่ไข่ดาว
อืม ง่ายง่าย ใช่มีทั่วไปง่าย
ใช่ ใช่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  เรายิ้มน่ารักกว่าวะ <coughs> เรายิ้มน่ารักจังอะเรามีเพื่อนแบบ
ๆหนูเชื่อ
<coughs> ส่งต่อให้พี่ไหม
นะ
<laughs> เพื่อนที่แบบน่ารักน่ารักอย่างน้องแจงอ่ะมีบ้างไหม
เพื่อนหนูน่ารักหมดเลย
จริงเปล่า
จริง
ว้าว
น่ารักจริงๆทุกคนน่ารักหมดเลย
อืมนี่ถ้าแบบ <coughs> เดี๋ยวเพื่อนมารับถูกไหม เอารถ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวแม่ไปส่งก่อนแล้วก็เพื่อนมารับอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ใช่
เพื่อนแม่ไปส่งเพื่อนมารับ
ใช่
เราคือแบบพี่จะพอมีโอกาสได้เห็นหน้าเพื่อนในตอนในในในนี้ไหม
ไม่มี
โอเคมันน่าจะนานไปเนาะ
อืมน่าจะนานไปก็เดี๋ยวปัดให้พี่ไปคุยกับสาวๆคนอื่นบ้างไง
โอเค เออ <laughs> ไม่จริงๆพี่ไม่ได้หาคุยกับสาวหรอกผู้ชมผู้ชายพี่ก็คุย
จริงเหรอ
จริงพี่ก็คุยนะผู้ชายพี่ไม่เคยปัดหรอกผู้ชายอ่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ไปปัดหนุ่มๆแล้วหรอ
เออใช่หนุ่มๆแล้วหล่อนี่ชอบเลยนะเห็นชุดนี้คือแบบจึ้งจึ้งจริง
ใช่ไหมเขาชอบเลยใช่ไหม
ใช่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 
หรือว่า
แล้วน้องแจงไม่ไม่ไม่ได้ผู้ชายบ้างเหรอในเนี้ย
มันไม่มีเลย
โอ้โห เศร้าเลยอ่ะ
เศร้ามากใช่
แล้วน้องแจงก็คือมาหาเพื่อนคุยเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
อืมรอแม่รอเพื่อนก็บัตรเล่น
อืมอ๋อ หาหาเพื่อนคุยฆ่าเวลา
ถูกต้อง
โอ้โอ้โอ้ ระวังด้วยนะคือช่วงเวลาเนี้ยมันจะมีไอ้พวกที่แบบโรคจิตอ่ะ
อ๋อ
เออเคยเจอไหม
หนูว่ายังไม่เคยเจอแต่ว่าเพื่อนก็บอกอยู่ว่ามี
แสดงว่าเราเพิ่งเล่นเหรอ
ใช่คือหนูไม่ค่อยได้เข้าเลยอ่ะแบบ
อ๋อ
มันไม่มีเวลาใช่ไม่ได้เล่น
อ๋อแสดงว่านี่เจอแสดงว่านี่พี่เจอ secret ใช่ไหมเนี่ย
ไม่หนูไม่ค่อยได้เข้า
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ใช่
หนูหนูว่าหูฟังพี่อ่ะมันจะยาวได้แค่ไหน
หนูว่ายาวมากอ่ะมันต้องแบบมากมากอ่ะ
หรือ หรือทำไมถึงคิดว่ามันจะมากมาก
ก็ถ้าพี่ถามแบบเนี้ย
เออ
หนูบอกแล้ว อืม
เอาเอายาวกว่านี้อีกไหมเอายาวกว่านี้อีกไหม
ไปดิ
เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้คือตึงแล้วโอเคอันนี้ไม่ตึงอันนี้อันนี้ตึงแล้วอันนี้ตึงแล้วอันนี้ตึงแล้ว
แล้วมันได้ยินได้ยังไงอ่ะมันได้ยินจริง
เอามึงนะมึงนะมันยังได้อีกมันยังได้อีกเอายังได้อีกพี่ยังพี่ยังสุดขอบห้องพี่ออกไปนอกประตูได้เลยพี่ออกไปนอกประตูได้อะ
หนูเชื่อ
นี่นี่หูฟัง iPhone ธรรมดานะเนี่ย
จริงเหรอทำไมมันยาวมันต่อได้ใช่ไหมอ่ะ
พี่ ดี ไอ วาย มาสั่งพิเศษจากโรงศูนย์มันจากโรงศูนย์ทุยจากศูนย์มัน
อ่า อ่าก็เลยเอามานี้ได้
เออซื้อ ซื้อสายมาต่อซื้อสายมาต่ออ่า จะรั่วเฮียอวดหูฟังแล้วล่าสุด
เชื่อหนูเชื่อพี่อาจจะเหงาไง
อืม อืมโอ้ย
ไม่แบบเหงาเป็นแบบเหงาเฉยๆอืม
อ่าก็ถูกก็ถูกก็ถูก
ใช่ไหมหนูพูดถูก
ใช่ใช่ ใช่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  <laughs> โอ้ยยิ้มน่ารักอ่ะ
อ้าว
อ๋อคือเราจะพอกสีตัวก่อนไปข้างนอก
ถูกให้มันเท่ากันนิดนึง
อ๋อตอนนี้คือแต่งหน้าแล้ว
ใช่เหลือแค่ตัวอย่างเดียว
อ๋อแต่งหน้ามาคุยในนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ
ใช่
ทาสีตัวไปข้างนอก
ถูกต้อง
อืมอืม เข้าผับเข้าบาร์ไหม
หนูไม่เคยดื่มเลย
สเปคพี่เลย
แบบยังไม่เคยกินสักนิดเลยแบบ
สุดยอดมาก <coughs> ดีมากน้องแจง
ใช่ไหมดีมาก
ใช่ น้องแจง น้องแจงฟอพี่มาเอ้ยเดี๋ยวนะ
อืม
พี่ยังไม่ได้ฟอไปใช่ปะหรือพี่ฟอไปแล้ววะ
อันไหนคะ
เฮ้ยพี่ฟอไปแล้วน้องแจงฟอพี่มาคุณเวฟครับ
อันไหนเดี๋ยวหนูขอดูก่อน
คุณเวฟครับเวฟนะ
อันนี้ อันนี้เหรอคะ
ใช่แล้ว
ได้เอาเพื่อนหนูโทรมาแล้วอะแป๊บนึงนะคะ
<coughs> พี่ โอเคได้
ฮัลโหล อยู่บ้านอยู่
ออกนะถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้วเหรอ
ไป เร็วๆเลย
โอเคได้กำลังออกละโอเคโอเคโอเค
กำลังออกกำลังออก
<laughs> ออกเดี๋ยวออกแล้วเดี๋ยวออกแล้วโอเคปะ
เออดีดี
โอเคโอเค
โอเคน้องแจงได้เลยขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะได้
คลิปนี้พี่ลงได้เนาะ
ได้ได้
โอ้ยขอบคุณมากครับน่ารักมากเลยแล้วก็ไอจีเปิด
ไหนค่าขนมหนูด้วย <laughs> ค่าขนม
อะไรนะ <laughs> ไอจีเปิดวาร์ปได้นะ
ได
โอเค
้
ได้มีอะไรเดี๋ยวพี่ inbox ไปละกัน
อินบ็อกค่าขนมอีก
อ่าได้ได้ได้ inbox ค่าขนม
<laughs> ได้ค่ะ
ได้ เดี๋ยวนะพี่ทักไปได้หรือเปล่าวะหรือว่าหนูปิดไอ้นี่ไว้
หนูไม่ได้ปิดนะหนูยังไม่ได้เข้าแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูฟอพี่
โอเค โอเคไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
อันนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ลองสะกิดพี่มาก็ได้นะ
<laughs>
โอเคขอบคุณมากครับน้องแจง
อ่าค่ะ
ครับผม bye bye ครับผมเที่ยวให้สนุกนะ
ค่ะ ค่ะบ๊ายบาย
bye bye ครับ <laughs> ว้าวไอสัตว์เป็นไงเป็นไง